สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 22 มกราคม 2568 วันพุธนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 21 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 21 จะให้เด่นรอบเช้า 8 และ 7 เด่นรอบบ่าย 2 และ 1 รอบเช้ามา 9 8 2 7 2 พี่น้อง มาทั้ง 8 และ 7 เลยเข้าคู่ตัวเด่นทั้ง 2 คู่ทั้ง 8 2 2 8 7 2 2 7 นะคะทุกคนรอบบ่ายหลุดนะคะ รอบบ่ายให้ 2 และ 1 มา 9 5 4 5 6 รอบบ่ายหลุดพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้ามาเลข 8 นะคะ รอบบ่ายหลุดเลข 3 หลุดนะคะ ทุกคนวันนี้สำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะ เอาไปต่อรุ่นต่อวันที่ 22 พี่น้อง ชอบก็ขอให้ปังๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนค่ะ FC สังเกตวันอังคารนะคะ ถ้าหลุดก็คือหลุดหมดนะคะ ทุกคนในวันอังคาร แต่เข้านี่เข้าหมดทุกหุ้นเลยนะคะ ทุกคนวันนี้จนแอดมินยังตกใจนะคะ ทุกคนค่ะวันที่ 22 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ รอบเช้า เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 77 78 74 79 72 73 67 68 64 69 62 63 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะ 8 นะคะ 86 84 89 85 86 83 7ค่ะ 78 77 76 79 74 75นะคะทุกคน นี่ก็คือคู่ความน่าจะเป็นค่ะ ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 76 87วันนี้เลข7เบิ้ลนะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลแต่ว่าวันนี้วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะ 76 87 77 78 87 67 76 68 86 8กับ7รอบบ่าย 86 68นะคะทุกคนจะจับเลขซ้ำแล้วนี่862เทียพี่น้องค่ะดูก่อนนะคะทุกคน86ซ้ำ2ครั้งนะคะทุกคนสักครู่นะคะ81เด้อพี่น้องเด้อ เป็นบราคาพี่น้องจะจับถือบ่ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน7ค่ะทุกคนค่ะ78 87 77 76 67ประมาณนี้นะคะทุกคนชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกท่าน เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือ4คู่ต่อรอบ วันนี้ ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะเลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่4กับ9สำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข4กับเลข9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่7และ6เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น74 47 79 97 7นะคะชอบคู่ไหนไปกลับด้วยนะคะทุกคน6ค่ะ6 4 4 6 6 9 9 6 8กับ7รอบบ่ายและ4กับ9เป็น8 4 4 8 8 9 9 8 7ค่ะ7 4 4 7 7 9 9 7ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ FC คะมีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบ FC ก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะทุกท่าน สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 22 มกราคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ